เดี๋ยวก็ดู กลิ่นหอมมาก หอมมาก หอมหอม สวัสดีครับผม pek นครนะครับนี้สิ่งที่ท่านจะได้ไปเมื่อสั่งซื้อเจ้าเครื่องชงกาแฟ OGGI OGGI เอ็ม ซี ทู นะครับก็สั่งซื้ออันนี้ผมสั่งซื้อมาเป็นแบบเขาแถมตัวของกาแฟมาให้ด้วยนะครับกล่องก็จะมาหน้าตาอย่างนี้นะครับแกะกล่องกันเลย แพ็คมา ของก็ ส่งไวทีเดียวครับ แน่นอนครับผมก็สั่งจาก Shopee เหมือนเดิมนะครับ เปิดออกมา ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเขาก็จะมีกล่องอันนี้เป็นกล่องนอกนะครับอันนี้ก็คือกล่องของเขาเองนะครับกล่องของเขาเองครับผม วางแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับถอดออกมาอย่างนี้ OGGI นะครับนี่ยี่ห้อนี้นะครับ นี่หน้าตาของเขายี่ห้อ OGGI Fun Experience Coffee Machine นะครับก็ แกะออกมา แกะออกมานะครับนี่ก็จะมีตัวของโฟมรองด้านบนอยู่ ก็มีตัวของตัวเครื่องก็เดี๋ยวผมวางแนวนี้นะครับก็ยกยากอยู่หน่อยนึงนะครับเพื่อป้องกัน ความเสียหาย ก็ออกมาในแนวนี้ดีกว่านะครับนี่นี่คือตัวของเขาเรียกอะไรนะ ตัวของคัพแบบ Starbucks ที่เขาให้มานะครับเป็น espresso นะครับสามถ้วยขวางที่เขาจะไปขวางที่เขา นี่ อ๋อสี่ถ้วยครับสี่ถ้วย แล้วก็นี่ข้างในใต้มี ใบตัวของคล้ายๆใบรับประกันเดี๋ยวมาดูหน่อยนึง ออกมานะครับ ตัวกล่องมาใกล้ๆ และนี่คืออะไรนี่ก็คือ อ๋อ ก็ จะเป็นนี้จะเป็นแบบพวกที่กาแฟ ผงที่เราซื้อตามห้างนะครับใช้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมี ตัวใช้ชงแบบนี้เขาบอกแบบนี้จะใช้ชงกับตัวของนี่แหละครับ กัตโต้แบบนี้ของ espresso เนี่ยนะครับแบบไม่มีฝาคือมันไม่มีฝาปิดนะครับสังเกต ส่วนแบบนี้ แบบนี้ มันจะมีฝาปิดนะครับซึ่งจะใช้กับตัวของเนสกาแฟครับของเนสกาแฟสำเร็จรูปของเขานะครับ อ่า ปิดยังไงก็ต้องใช้ทุกตัวก็เอานี้ลงกล่องได้ พวกนี้เก็บเข้ากล่องนะครับอันนี้เดี๋ยวใช้งานจะใช้ ปึ๊บ อันนี้กล่องก่อน ตัวเครื่อง นี่คือ นี่คือ คู่มือภาษาไทยนะครับไม่เข้าใจอ่านได้นะครับไม่เข้าใจอ่านได้ สายไฟโอ้ก็ถือว่า น่าจะยาวสักหนึ่งเมตรได้มั้งเนี่ยนะครับสายไฟของเขา ตัวถุง ออกด้านไหนออกด้านฐานนะครับเขาครอบมาจากด้านหัวนะครับออกด้านฐานนะครับไม่งั้นเวลา ดึงก็ดึงออกมา ตามนี้นะครับตัวเครื่องสีขาวทูโทนสวยงามมาก นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับให้ดูนิดนึงตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำนะครับมีพลาสติกนี้ครอบอยู่ ก็บอกให้ระวังตัวของการนี้นะครับให้ดีนะครับ ตอนดึงขึ้นก็ดึงเบาๆเนี่ยดึงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเพื่อจะมาใส่น้ำนะครับไม่ต้องดึงขึ้น ก็ใส่น้ำไปเลยนะครับ แล้วก็มี ตัวไอ้นี้ จะทำหน้าที่อะไรวะ ตัวนี้ จะทำหน้าที่ตวงกาแฟผงนะครับตัวนี้ตัวแดบนี่ใช้อัดนะครับ ส่วนตัวนี้ ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไรเดี๋ยวศึกษาอีกทีนะครับ อ่าโอเคอย่างพร้อมนี่คือผมจะ กินกาแฟแล้วไปทำคลิปอื่นด้วยนะครับนี่ทำคลิปนี้ก่อนโอ้โหมันมีหนืดหนืดหนักๆครับ จุ๊บโอ้โห อ๋อ สุดยอดเลยตัวนี้ มีมันคล้ายๆกับที่ติดกระจกครับผมวางบนนี้โต๊ะของผมเนี่ยมันหนึบเลยนะครับมันดูด ตึ้งเลยครับ ดูดเนี่ย ผมทำคลิปผมก็ นี่ก็ก่อนนะนี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำลองชงเลย น้ำลงไปเครื่องอ๋อมันจะมีอย่างนี้นะครับดูกระปุ่มด้านซ้ายมันก็เรียก long shot นะครับตัวไอ้ตัวไม่ใช่ช็อตนะครับน่าจะเป็นช็อตสั้นช็อตด้านขวานี่แก้วใหญ่ช็อตยาวนะครับตรงกลางคือปุ่มสวิตช์ก็เปิดให้เขาอุ่นเครื่อง ก็พอใช้เวลาประมาณเท่าไหร่วะสี่ห้าวิอ่ะ แน่นอนครับผมจะชงเจ้าตัวสตาร์บัคนี้ก่อนนะครับ จะกินตอนบ่ายนี้หน่อยนะครับก็ คงใส่อย่างนี้นะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับนี่ตามคู่มือกดปุ่มเปิดเครื่องไฟกระพริบเป็นไฟค้างแล้ว ทีนี้ก็เอาแก้วมามาล้างเครื่องนะครับ แก้วมาแล้วก็กดปุ่ม กดปุ่มแก้วใหญ่เพื่อล้างเครื่อง นี่ กดแก้วใหญ่เลยครับมันก็ทำงานมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ก็ เครื่องทำงานแล้วครับ มาไว้ดูช็อต ล้างเครื่องนะครับครับได้เครื่องมาล้างเครื่องก่อน เดี๋ยวเราจะดึงก้านอันนี้อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวชงแบบ ผงนะครับที่ซื้อจากห้างจะดึงออกมา เรียบร้อยนะครับล้างเครื่องเสร็จสมบูรณ์เครื่องเสร็จก็เอาน้ำไปทิ้งก่อน ก็วิธีเอาตัวนี้ออกก็ เปิดยกอันนี้ขึ้นนะครับดึงอันนี้ออกมา นี่ครับ ดึงออกมานะครับ นี่ครับเมื่อกี้ที่อยู่ใน เครื่องก็คือเจ้าตัวแบบชงนะครับก็ จะเป็นตัวฝาปิดแบบนี้นะครับมีน็อตสาม ก็วางไว้ ผมจะชงแบบนี้ นะครับชงแบบนี้ก็ ง้างเจ้าตัวนี้ขึ้นนะครับง้างเจ้าตัวนี้ขึ้น ง้างขึ้นแล้วก็สอดไป โอ้สอดง่ายมากครับแล้วก็ปิดกลับ แน่นอนสตาร์บัคครับ เอาแบบไหนครับผมโลภหน่อยครับจะกินน้ำเยอะๆจะกินน้ำเยอะๆนะครับก็เอาแบบนี้ บึ้งไปนะครับลองช็อตออกมาแล้วครับโอ้โห มีเป็นครีมขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ดู กลิ่นหอมมาก หอมมาก หอมหอม อือหือไม่ต้องไปตาบัคครับแค่ซื้อแคปซูลตาบัคมานะครับโฆษณาให้ก็หน่อยนะครับแคปซูลตาบัคก็ได้ลิ้มรสกาแฟกลิ่นคล้ายตากลิ่นตาบัคเลยนะครับของตาบัคเลยนะครับ พวกนี้มีขายบน Shopee Lazada เยอะแยะนะครับเรียบร้อยครับขวบซะหนึ่งแล้วก็มาดูนี่ครับ ดูฟองครีมครับ ดูฟองครีมนะครับ อือหือ เดี๋ยวกินโชว์ให้ดูนะครับก็นี่แหละครับนี่คือการแกะกล่องลองใช้เจ้าตัว OGGI นะครับเครื่องชงแบบ อเนกประสงค์สำหรับตัวของทั้งแบบกาแฟผงและก็กาแฟแคปซูลทั้งสองแบบนะครับใช้ nespresso ได้ด้วยนะครับก็สนใจสั่งซื้อก็มีลิงก์ของร้านที่ผมแนะนำอยู่นะครับก็กดสั่งซื้อไปได้นะครับก็ขอท่านที่รักชอบกาแฟครับมีความสุขกับการกินกาแฟที่บ้านเหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมดื่มให้โชว์โชว์ให้ดูแล้วกัน ดื่มกาแฟกันครับพร้อมสีเขียวๆครับหลังบ้านผมนะครับใกล้ๆหนุนท้องนานะครับ อืมตาสว่างเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับพบกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ แก้วใหญ่ไปนะเราเนี่ย